ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาชวนทุกคนคุยในหัวข้อที่ชื่อว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยเรียนกฎหมายได้ไหมนะครับก็สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมก็ได้รับมาเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นคนอายุเยอะแล้วนะครับกลัวว่าจะเรียนกฎหมายไม่ไหวอะไรเงี้ยกลัวว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะแบบความจำไม่ดีหรือแบบว่ากฎหมายมันยากเกินไปที่จะเรียนได้หรือเปล่าหรือว่าแบบมันไม่ทันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยพออายุเยอะแล้วบางคนอายุแบบว่า40 50แล้วอะไรเงี้ยหรือแม้แต่บางคนแบบ60แล้วแต่อยากเรียนอะไรเงี้ยเฮ้ยมันอายุเยอะไปไหมเรียนได้ไหมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับก็จริงๆนะครับเรื่องของอายุเนี่ยผมบอกตามตรงว่าถ้าเกิดเรายัง เดินไหวอยู่ยังแบบอ่านหนังสือได้อยู่นะครับยังเขียนหนังสือได้อยู่นะครับจริงๆเนี่ยมันก็เรียนได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ30 40 50นะครับเรียนได้หมดแหละนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมนะตอนที่ผมเรียนคณะนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยนะครับผมก็เห็นเหมือนกันนะครับคนที่อายุเยอะแบบ50 อัพแน่ๆนะครับนั่งเรียนอยู่ในห้องก็มีนะครับแล้วหลายคนตอนผมรับปริญญาอย่างเงี้ยก็มีคนที่อายุเยอะหลายคนมากที่แบบเรียนจบแล้วรับปริญญาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้แล้วว่าจริงๆอายุเยอะแค่ไหนก็เรียนได้นะครับถ้าทุกคนยังแบบอ่านหนังสือได้อยู่นะครับหรือว่ายังเขียนหนังสือได้อยู่ผมว่ามันเรียนได้หมดนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือขอแค่เรามีวุฒิม.6 นะครับหรือว่าเทียบเท่าเนี่ยก็คือไปสมัครเรียนที่ม.รามได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของมหาลัยอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าของม.รามเนี่ยคือมาสมัครได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการคัดเลือกสอบเข้าอะไรอยู่แล้วนะครับก็มาสมัครแล้วก็เรียนได้เลยดูวันสมัครให้ดีนะครับแล้วก็เข้ามาสมัครนะครับแล้วก็วางแผนในเรื่องการลงทะเบียนเรียนนะครับกำหนดเป้าหมายของตัวเองว่าอาจจะจบให้ได้ในกี่ปีอะไรก็ว่าไปนะครับให้ดีเนาะแล้วก็เข้าเรียนนะครับตามนั้นอ่านหนังสือไปเตรียมตัวไปนะถ้าใครที่ทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยใช่ไหมเพราะบางคนที่อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีงานทำของตัวเองอยู่แล้วล่ะอาจจะเป็นงานประจำหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่ว่าก็จะมีงานของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็อยากเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยเสริม ซึ่งถ้ามีงานอยู่แล้วเนี่ยก็ลองวางแผนให้ดีนะครับว่าเอ้ยเอาเวลาว่างของงานไหมเอาวันหยุดไหมมาวางแผนในการอ่านหนังสือในการฟังคำบรรยายย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้การเรียนนิติศาสตร์นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเรียน ที่มหาลัยแล้วนะครับมันสามารถที่จะเรียนที่บ้านได้นะครับใครเรียนนิติรามอย่างเงี้ยตอนนี้คือระบบในเรื่องของถ่ายทอดสดระบบในเรื่องของฟังคำบรรยายย้อนหลังก็ค่อนข้างดีขึ้นเยอะนะดีขึ้นกว่าในตอนที่ผมเรียนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนสามารถที่จะเรียนแทบจะเป็นออนไลน์ได้ 100% เลยมีแค่วันสอบอย่างเดียวแหละที่จะต้องไปสอบแค่นั้นแต่ว่าวันเรียนเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปเลยก็ได้หรือถ้าอยากไปก็ได้เช่นเดียวกันคือมอรามเขาไม่ได้บังคับนะครับเขาก็มีห้องเรียนเปิดให้ก็สามารถเข้าไปเรียนได้หรือว่าจะเรียนที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆอายุแค่ไหนก็เรียนได้หมดทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อดีกว่านะครับว่า อายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของความจำหรือเปล่ามันอาจเข้าใจยากมันอาจจะทำให้เรียนไม่จบหรือจบช้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมมองว่าอันเนี้ยจริงๆถ้าทุกคนคิดว่ามันใช่มันก็อาจจะใช่ก็ได้นะแต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ถ้าเราจะไปคิดว่าเฮ้ยเราความจำไม่ไหวเพราะผมก็เห็นหลายคนว่าคนที่อายุเยอะบางคน 2-3 ปีก็จบแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นมาแทบจะทุกแบบอะนะครับมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความจำผมว่ามันไม่มีปัญหาหรอกถ้าทุกคนยังจำได้หรือถ้าบางคนอาจจะสงสัยว่าเรียนได้ไหมก็ลองมาเรียนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าค่าสมัครค่าหน่วยกิตอะไรมันก็ไม่ได้แพงทุกวันนี้ยังหน่วยกิต25 บาทอยู่เลยนะครับมาลองสมัครแล้วก็ลองเรียนดูก่อนก็ได้ถ้าเกิดเรียนแล้วแบบเอ้ยไม่ชอบเรียนแล้วเครียดก็ไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเฮ้ยจะต้องเรียนอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเรียนแล้วมันไหวเอ้ยมันโอเคก็เรียนก็ได้ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายเยอะเนาะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะต้องรู้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอายุเยอะแค่ไหนนะครับผมมองว่าเรียนได้นะครับสามารถที่จะทำความเข้าใจกฎหมายได้ส่วนในเรื่องของการทำงานเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้นะครับ หลายคนที่เข้ามาเรียนกฎหมายเนี่ยที่อายุเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น30 40 50 60อะไรก็ว่าไปเนี่ยที่อายุเยอะกว่านี้นะครับบางคนอาจจะมาเรียนแค่ให้ตัวเองได้มีความรู้กฎหมายเฉยๆก็ได้นะครับคือไม่ได้กะจะแบบเอาวุธเพื่อที่จะไปสมัครงานหรือเอาวุธเพื่อที่จะไปเป็นทนายไปสอบผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องการที่แบบได้ความรู้กฎหมายเอามาใช้กับบางคนอาจจะเอามาใช้กับชีวิตตัวเองเอามาใช้กับธุรกิจตัวเองนะครับอะไรเงี้ยก็ได้อันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่คิดแบบนี้แต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้วุฒิคณะนิติศาสตร์ เพราะว่าอยากเป็นทนายนะครับอยากเป็นผู้พิพากษาอะไรเงี้ยหรืออยากเป็นอัยการซึ่งจริงมันทำได้นะครับมันทำได้นะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ยังทำได้อยู่นะอายุ 40-50 ปีเนี่ยสบายเลยนะครับมาเรียนสมมติอายุ 40 ใช่ไหมเรียนนิติรามสัก3 ปีนะครับบางคนถ้าโอนหน่วยกิตมานะสมมุติบางคนที่มีปริญญาตรีอยู่แล้วแล้วก็โอนหน่วยกิตพวกวิชาพื้นฐานมาใช่ไหมนะครับแล้วก็เรียนอีกประมาณสัก 2-3 ปีก็จบแล้วนะครับถ้าแบบวางแผนดีๆนะครับ 2-3 ปีจบปุ๊บก็จบเสร็จปุ๊บก็ไปสอบตัวทนายเห็นไหมก็ไปเป็นทนายก็ได้หรือเรียนจบปุ๊บลองไปทำงานด้านกฎหมายดูลองไปเป็นทนายดูก็ได้ถึงเวลาลองไปสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาก็ได้ถ้าเกิดเตรียมตัวไปดีสอบติดคุณก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาก็ได้เป็นผู้พิพากษาอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการทำงานการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับว่า คือมันไม่ได้มีการกำหนดอายุนะครับอย่างเช่นทนายความอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยถ้าเกิน25ปีแล้วจะไม่รับมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับหรือเกิน30ปีแล้วจะไม่รับอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับอายุ50มาเรียนกฎหมายตอน50แล้วมาเป็นทนายตอน54อย่างเงี้ยก็ยังได้นะครับหรือมาเรียนกฎหมายตอน50แล้วอาจจะสอบติดผู้ช่วยตอนอายุ56หรือ57ก็ได้ก็มันก็เป็นไปได้เดียวกันเพราะเขาไม่ได้มีการกำหนดอายุนะครับถ้าคุณความสามารถถึงความรู้ถึงสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะสอบผ่านได้นะครับก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการทำงานก็ค่อนข้างเปิดกว้างไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ทุกคนก็สามารถที่จะใช้วุฒินิติศาสตร์เนี่ยในการทำงานได้นั่นเองแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกที่นะถ้าทุกคนไป ได้วุฒินิติศาสตร์แล้วนะครับแล้วก็ไปทำงานอาจจะไปสมัครงานเอกชนบางที่ที่เขาอาจจะแบบกำหนดเกณฑ์อายุอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นในแบบสายอาชีพหลักของกฎหมายพวกทนายความนะครับพวกผู้พิพากษาอัยการเงี้ยอันนี้เป็นได้อายุเท่าไหร่ก็เป็นได้เขาไม่ได้มีการกำหนดในเรื่องอายุเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นทุกคนน่าได้คำตอบนะครับว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยเรียนกฎหมายได้ไหมคำตอบก็คือเรียนได้นะครับสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเรียนเพื่อได้ความรู้ของตัวเองไม่ว่าจะเรียนเพื่อเอาไปต่อยอดในเรื่องการทำงานของตัวเองนะครับหรือเอาไปใช้ในการเป็นทนายเป็นผู้พิพากษาอะไรเงี้ยได้นะครับก็ หวังว่านะครับทุกคนน่าจะได้คำตอบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นั่นเองนะครับก็สุดท้ายนะครับผมขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์นะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เข้ามาเรียน PDG ไล่ยันไปถึงคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยที่อายุอาจจะเยอะกว่านี้นะครับก็จริงๆนี่รามมันเรียนหวยไหมมันเรียนได้หลายวัยมากนะตั้งแต่ PDG อ่ะนะครับ PDG คือช่วงตั้งแต่แบบอยู่ประมาณม.4 อ่ะนะครับก็เริ่มที่จะมาสมัครเรียนได้แล้วนะครับยันไปอายุ 50 60 70 ยังเรียนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเปิดกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการที่จะเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับก็ผมขอฝากหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเอาไว้หน่อยนะครับอันนี้เป็นสินค้าของ Tiger Rabbit Law นะครับก็คือเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ของผมนะครับ 100% เนาะที่ผมเรียนจบคณะนิติศาสตร์มาได้แล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้ภายในเวลา3ปีครึ่งนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำทั้งหมดนะครับผมเอามาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยนะครับและให้ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้แบบง่ายๆแบบ step by step เลยนะครับทุกคนเวลาที่มาเรียนกฎหมายเงี้ยเราไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องวางแผนยังไงแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างแล้วต้องลงทะเบียนเรียนยังไงวางแผนในการอ่านหนังสือยังไงอะไรเงี้ย หนังสือเล่มนี้คือมีคำตอบทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันถอดจากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4บทนะครับก็คือในเรื่องของ mindset ของเด็กเกียรตินิยมเป็นยังไงแล้วทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ยังไง2เรื่องการวางแผนการเรียนนะครับต้องวางแผนยังไงทั้งหมดนะครับเพื่อทำให้การเรียนเรามีระบบนะครับเพื่อให้รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแต่ละวันอันนี้อยู่ในบทที่2บทที่3คือทำไงให้เราสามารถทำตามนั้นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือในเรื่องของการสร้างวินัยนั่นเองอันนี้จะอยู่ในส่วนของบทที่3นะครับและบทที่4ก็คือเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับ3บทแรกแต่มีความสำคัญกับการเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับจะอยู่ในบทที่4นะครับหนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่แค่หนังสือที่เอาไว้อ่านนะจะเป็น QR code book หมายความว่าในแต่ละบทจะมี QR code สามารถใช้มือถือแงะสแกนเข้าไปเรียนในนั้นได้นะครับในนั้นจะมีวิดีโอที่ผมทำเอาไว้สอนในเรื่องของการวางแผนสอนในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเรียนคณะนิติศาสตร์ไว้อย่างละเอียดที่จำเป็นนะที่ทำให้ผมได้เกียรตินิยมได้เนี่ยอย่างละเอียดและให้ทุกคนทำตามนั้นได้เลยนะครับจำนวนชั่วโมง4ชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะนั้นก็คือมันอัดแน่นเลยนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ใต้ description นะครับดูได้ในFacebook Line @ Shopee นะครับหรือว่า TikTok ก็ได้เข้าไปดูหน้าปกดูรายละเอียดนะครับแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับในใต้ description เลยแล้วก็สั่งซื้อได้ในนั้นเลยเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งแบบเป็นเล่มนะแล้วก็มีแบบเป็น e-book นะครับสามารถเลือกที่จะสั่งซื้อได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับ planner ตัวนี้จะเป็นไฟล์ PDF นะครับหรือว่าจะมีเฉพาะเป็น e-book อย่างเดียวนะครับก็คือ planner ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ในการ checklist การเรียนนะครับ checklist ในเรื่องของการวางแผนการเรียนของเราว่า ในแต่ละวันเราได้ทำไปแล้วหรือยังได้อ่านหนังสือไปครบไหมท่องตัวบทครบไหมนะครับฟังคำบรรยายไปครบตามที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ใส่ในพวกของตารางสอบ checklist ฟังคำบรรยายต่างๆนะครับทุกอย่างจะอยู่ใน planner ตัวนี้ทุกคนเอาไว้ในการจดบันทึก เอาไว้ในการ checklist ของตัวเองในแต่ละวันนั่นเองนะครับอันนี้คือ planner สอนนักเรียนกฎหมายนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกคอร์สติวกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็ชีตสรุปกฎหมายต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าตอนนี้มีคอร์สติววิชาอะไรแล้วบ้างนะครับแล้วก็มีชีตสรุปของวิชาอะไรแล้วบ้างนะครับผมก็จะพยายามทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าตอนนี้มีวิชาอะไรแล้วนะครับแล้วก็มีวิชาที่เรากำลังติดอยู่หรือเปล่า เรากำลังไม่เข้าใจอยู่หรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะซื้อไปเรียนได้นั่นเองนะครับในคอร์สติวก็จะเรียนในกลุ่มปิดนี่แหละนะครับใน Facebook Group นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบเรียงเนื้อหาไว้อย่างดีนะครับมีเอกสารประกอบการเรียนให้นะครับอย่างดีแล้วก็ สามารถที่จะสอบถามได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์ถามได้เลยนะครับในใต้คลิปวิดีโอต่างๆนะครับสามารถถามได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีการอัปเดตเนื้อหาอะไรต่างๆนานานะครับกฎหมายแก้ขึ้นมา ผมทำคลิปอัปเดตให้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นพวกคอร์สติวนะครับแล้วก็ชีตสรุปอะไรก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ฝากไว้ทั้งหมดนะครับเป็นสินค้าทั้งหมดของ Tiger Rabbit Law นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ